อยู่กับหมู่ของคณะนี่ดูอยู่ตลอด ดูปัจจุบันของหมู่เพื่อนก็เพื่อดูอนาคตของหมู่เพื่อนในขณะเดียวกัน ดูความเจริญของหมู่เพื่อนกับความเสื่อมของหมู่เพื่อนดูในปัจจุบันเพื่ออนาคต ประมวลเข้ามาในจุดนี้นั่นแหละเป็นหัวหน้าหมู่เพื่อนมันเบาเมื่อไหร่หมู่เพื่อนดูสิ รู้ไหมว่าผมมีความใส่ใจกับหมู่เพื่อนมากขนาดไหน ดีไม่ดียังจะมากกว่าหมู่เพื่อนใส่ใจตัวเอง หมู่เพื่อนที่ยังไม่นั่นทั้งนี้ได้ ว่าไปแล้วดูไปแล้ว ทั้งนั้นได้รู้ไหม มันเป็นความแน่ใจว่าสิ่งที่อยู่ ที่เตือน ที่อะไรนั้นไม่ผิด คือไม่ผิดแต่หลักธรรมที่จะเข้าแก้ความผิดจริงนะ ที่ที่ได้รู้นั้น ในที่นายเลย ท่านว่าเป็นของเล่นหรือกิเลส มันเราจริงเราจังกับสัตว์โลกเท่าไหร่ ไม่เคยมีการสถานที่เวลาเวลาขนาดจิต ที่เคลื่อนไหวออกมามีแต่เรื่องนี้ทำงานทั้งนั้น พวกเรายังไม่ทราบอยู่เลย มันนอนใจอยู่เลย จมอยู่กับความนอนใจนี้มานานเท่าไหร่แล้ว นี่ก็ไม่เคยคิด ไม่เคยรู้ไม่เคยเห็นมาแต่ก่อน เรื่องฤทธิ์อำนาจของกิเลสก็มีความฉลาดแหลมคมขนาดไหน และเป็นภัยต่อหัวใจเราเนี่ยก่อนอื่น และต่อไป จนกระทั่งถึงหัวใจของโลก มีความสำคัญขนาดไหน มีอำนาจขนาดไหน เพิ่งจะมา แน่ใจว่าเข้าใจ ในเพศของพระในเพศปฏิบัตินี้ จึงได้ นำสิ่งเหล่านี้มาแสดงให้หมู่เพื่อนฟัง ในปฏิบัติตน เพื่อหลุดออกจาก ห้องขังอันยิ่งใหญ่ใน สามภพนี้เสีย นั้นจะไม่มีอะไร มาเกี่ยวข้องพัวพัน ไม่ว่าแต่กิเลสขึ้นที่ว่าสมมุติว่างั้นเลย เพราะกิเลสเป็นสมมุติเหมือนกัน ในสามแดนโลกธาตุ ทำอะไรมันมักจะเลยเถิดเลยเถิดอยู่เสมอ เลยดูอยู่เรื่อยๆเตือนเรื่อยๆแต่ไม่ยอมจำอันนี้สิ อันนี้เป็นอะไรที่ไม่ยอมจำก็เพราะความนอนใจนั้น นิสัยนั้นเคยชิน นิสัยนั้นคืออะไรนี่ มันก็ไม่รู้อีก สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งเป็นภัยทั้งนั้น เราไม่รู้จะว่าไง ทำสิ่งใดก็นอนใจกับสิ่งนั้นเสีย จมกับสิ่งนั้นเสีย แม่กระดิกพลิกแพลงภายในจิตใจให้มีความรู้สึกระลึกได้เลย ว่าผิดหรือถูกประการใด แม้ละเอียดเป็นผิดก็ไม่ใช่ของดี ดูเสี้ยนเล็กๆเท่านั้นจนมองหาไม่ ไม่เห็นด้วยตาเนื้อมองไป มันทิ่มเข้ามาในอวัยวะของเรามันเป็นยังไงเจ็บไหม มันผิดปกติไหม ร่างกายของเรา เมื่อถูกทิ่มแทงด้วยเสี้ยนอันละเอียดแม้ที่สุดผงเข้าตาเป็นยังไง ใครก็ทราบทุกคนเรื่องผงเข้าตัวเข้าตาผงมันละเอียดขนาดไหน ทำไมมันทำเป็นเป็นภัยเป็นพิษเป็นภัยต่อตาได้ขนาดนี้ นี่เราเที่ยวเลยไม่ต้องพูดถึง ต้นยูงต้นยางภูเขาทั้งลูกจะมาทับเนี่ย ถึงจะได้รับความเจ็บปวดแสบร้อน เพียงเสี้ยนอันละเอียด หรือผงละเอียด ทิ่มแทงเข้าในอวัยวะ หรือเข้าตาเราเท่านั้นมันก็เป็นทุกข์พอแล้ว นี่เราเที่ยวอยู่แล้วก็ คอยดูตั้งแต่กิเลสยกกองพลมาเท่าภูเขาเท่าต้น ยูงต้นยางอะไร มาทับหัวใจเราเราถึงจะว่าเรามี กิเลสเราถึงจะว่าจะมีข้าศึกถึงจะตั้งท่ารับกัน ตั้งท่ารับอะไรภูเขาทั้งลูกมันทับลงไปแล้วมีโอกาสอะไรมาตั้งท่ารับมัน นอกจากรับแบนเท่านั้น แบนไปหมดทั้งตัว รับมันก็รับแบบแบน นี่ก็เหมือนกันกิเลสมันฟาดลงตรงไหนมันก็แหลกไปเหมือนกันกับภูเขา ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นภัยทั้งนั้น พยายามแนะนำสั่งสอนอยู่เพื่อน ในละเอียดละออในความคิดความอ่านอย่าทำอะไรด้วยความรุ่มรุ่มจมจม เพราะเหตุแห่งความไม่มีสติ ไม่ดีเลยสอนอยู่เสมอ ปฏิบัติเข้าไปที่จิต เมื่อสติปัญญาฟื้นตัวขึ้นมารู้ตัวขึ้นมา มันก็เหมือนกับเราลืมตาขึ้นมาลืมตามาลืมมาเพื่อเห็น ทำไมมันจะไม่เห็นสิ่งที่อยู่ในวิสัยของตาที่ควรเห็นได้มากน้อยเพียงไรมันต้องเห็นได้ ที่อยู่ในวิสัยของสติปัญญาที่ฟื้นตัวขึ้นมาได้มากน้อยเพียงไรทำไมจะไม่รู้ทำไมจะไม่เห็น สิ่งที่เป็นภัยต่อจิตใจมีอยู่ในใจแท้ๆสติปัญญาก็ผลิตขึ้นมาจากนั้นแรกทำไมจะไม่เจอกัน เพราะอยู่ด้วยกัน ถ้าเราจะผลิตขึ้นมา ถ้าไม่นอนใจที่อย่างเดียว แดนที่เราจมอยู่นี้ประเสริฐ หากว่าแดนที่เราจมอยู่นี้ประเสริฐโลกนี้ประเสริฐไปหมดแล้วสามโลกธาตุ ไม่มีความจำเป็นอะไรที่ต้องหาธรรมมาลื้อมาฟื้น ให้ดียิ่งกว่านี้เพราะนี้ก็เป็นที่พอใจแล้วสำหรับสัตว์โลก พิจารณาดูทีนี้ความเห็นของ ผู้หลับตาจมอยู่ในกองมืดของผู้กับผู้ที่เห็น ด้วยความสว่างกระจ่างแจ้งด้วยความประเสริฐของจิตบริสุทธิ์นั้นต่างกันอย่างไรบ้าง คำว่าศาสดากับพวกเรานี่ต่างกันอย่างไร ดูตรงฟังตรงนั้นสิ ธรรมวิเศษจริงๆก็ไม่สามารถจะมาสั่งสอนโลกและมาปราบกิเลส ให้สัตว์โลกได้ กิเลสมันเป็นภัยเป็นคุณพระพุทธเจ้าซะเป็นจอมฉลาดแหลมคมทั้งองค์จึง ประณามว่ากิเลสเป็น เป็นภัยเป็นภัย ความเกิดแก่เจ็บตายในวัฏสงสารเพราะอำนาจแห่งกิเลสนี้เป็นภัยขนาดนั้น ใครเป็นคนมาประกาศธรรมเหล่านี้คำเหล่านี้ ธรรมะศาสดาจอมปราบ เพราะเราประกาศได้ยังไง จมอยู่กับมันโงหัวขึ้นมามองดูมันได้เมื่อไหร่ พอจะรู้ว่ามันเป็นโทษเป็นคุณแก่ตนแล้ว นี่มันหนักใจที่ว่า ความใฝ่ใจความสงสารเพื่อน ก็เต็มหัวใจ มองไปแง่ใดไม่ใช่เห็นเป็นที่ภูมิใจมันไม่ภูมิ ต้องได้ตักได้เตือนได้ดุว่านะว่ากล่าวกันไปเรื่อยๆในสิ่งเหล่านั้นไม่ใช่เรื่องผิดนี่ ถูกแล้วเตือนกันทำไมดุกันทำไมว่ากันทำไม มันก็คือขวางธรรมนั่นแหละ นี่กิเลสเหยียบธรรมนั่น กิเลสไม่ค้ำ คออยู่นั่นน่ะมันดีแล้วเหรอ ถ้าเราจะเทียบมันก็เหมือนอย่างนั้น มันไม่ได้อยู่เป็นอิสระ ไม่ใช่กิเลสไม่ค้ำคออย่างนี้ค้ำ มันดีเหรอ แล้วถ้าเรายังอยากรู้ชัดเห็นชัดก็ไปหาไม้มาสิ เอาที่ชุมนุม เอามาค้ำคอกันให้ดูค้ำเพียงคอคนพระองค์เดียวเท่านั้นแหละ องค์ใดองค์หนึ่งเท่านั้นแหละค้ำคอนะเอาไม้มาค้ำคอนี่แล้วให้พระทั้งหลายดูกันมันดูได้ไหม นี่ยกข้อเปรียบเทียบให้มาให้ท่านทั้งหลายดู แล้วกิเลสค้ำคอทำไมมันน่าดูนะ พูดเดี๋ยวเราต้องไม่ผมเลย แล้วกิเลสไม่ค้ำคอมองดูตรงไหนมีแต่กิเลสไม่ค้ำคอค้ำคอคออยู่หมดพัดหมดว่าแล้วมันน่าดูหรือตั้งแต่เราเอาไม้ค้ำคอองค์เดียวตอนนี้แล้วให้ดูกันทั้งวัดดูได้ไหม นั่นแหละดูเอาสิ ให้ผมพูดยังไงทั้งหลายไม่มีใครเราจะพูดอย่างนี้ ผมอยากจะพูดอย่างนี้เลย ผมเองก็เป็นนักล่าอาจารย์มาก็ไม่มีใครมีพ่อแม่ครูอาจารย์มั่นเท่านั้นน่ะ ที่พูดได้อย่างเด่นๆชัดๆแต่มันเป็น นิสัยของแต่ละครูบาอาจารย์ที่จะนำ เหตุนำผลนำอุบายธรรมออกมาใช้ให้ลูกศิษย์ลูกหาได้ยินได้ฟังลึกขึ้นอย่างละเอียด มากน้อยเพียงไรตามอัธยาศัยของท่าน อย่างนี้เราก็พูดตามความรู้ความ สามารถของเราที่ให้หมู่ฟัง เราคิดนะไม้ค้ำคอพระนั่น กับกิเลสค้ำคอพระนั่น กิเลสค้ำคอเรามันน่าดู แต่ไม้ค้ำคอ พระอยู่ในวัดนี้สักองค์ใดองค์หนึ่งมันน่าดูไหม ถ้านี่ไม่น่าดูแล้วนั้นก็ยิ่งไม่น่าดูเลย มองไปไหนในทั่วโลกธาตุมีแต่อย่างนั้นมีว่าไง มีแต่ไม้ค้ำคอ กิเลสค้ำคอนี่นี่ค้ำเข้าใจไหม ไม้งามไม่เป็นงามข้ามตรง ข้าม ยันลงไปพื้น ดิ้นกระเสือกกระสนกัน กวนกระวายจะตายแต่ไม่ตาย มันดิ้น ดิ้นก็ไม่ทราบมันดิ้นให้หลุดหลุดหรือมันดิ้นจะตายเฉยไม่รู้ มันมีแต่มันดิ้นจะตายเฉยไม่ใช่ดิ้นจะให้หลุดนี่ ถ้าดิ้นจะให้หลุดก็ดิ้นที่ความเพียร มีอะไรฟาดมันลงไปสิ ถ้าจะดิ้นให้หลุดนี่ไม่ใช่ดิ้นให้หลุดมันดิ้นกระเสือกกระสนสิ่งที่มันจะหลุดก็คือ นั่น ของใหม่ของเก่าในท้องมันจะหลุดออกมาคือถูกไม้ค้ำคนที่จะดิ้นให้หลุดนี้ดูจะ ไม่เห็นกระดุกกระดิกว่า ความดิ้นแบบนั้น มีแต่มีแต่นั่นแหละมันจะดิ้นออกมาทะลักออกมา ถูกค้ำคอ แล้วมาลังไหลกันมามาไม่ได้เรื่องได้ราว มารายหนึ่งก็ขวางตายเห็นแหละ มาสองรายก็ขวางกันมา ยิ่งกว่าหมาคาบบังข้าวหลามบังข้าวหลามวิ่งตามทาง พวกท่านทั้งหลายเคยเห็นไหมหมาคาบ บังข้าวหลามข้าวหลามเนี่ยมันคาบกลางก็บอกข้าวหลามเนี่ยมันวิ่งขวางทางไปนี่มันไม่ได้คาบปากก็บอกนี่วิ่งนะ ถ้าอยากจะทราบก็ เขาข้าวหลามมาให้หมาคาบเป็นครูเป็นอาจารย์สอนคนบ้างสิ แล้วโยนข้าวหลามมันมันจะคาบยังไงให้ดูมันจะคาบกลางกระบอกนั่นแหละแล้ววิ่งขวางข้าวหลามยาวเท่าไหร่ก็วิ่งขวางมา คนมาตามถนนทางนี้ล้มระนาวไปถูก ข้าวหลามที่หมาคาบนี่ตีหน้าผากออกมันหลบไม่ทันเหมือนกิเลสตีหน้าผากคนมันหลบไม่ทัน กิริยาการมันขวางอย่างนั้นนะที่วาง นี่กิเลสมันเป็นอะไรมันขวางทำอย่างนี้ดูเอา ไม่รู้เจ้าของมันจะเพลิน เสือมันร้องเพลงให้ฟัง มันจะเอาเคี้ยว เป็นอาหารอยู่ในขณะนั้น นี่ยังหลับก็ก็เพลินฟังเพลงมันอยู่ มากี่ลายก็ไม่เป็นหน้าเป็นหลังอะไร อยู่เก่าก็ไม่เป็นทางมาใหม่ก็ไม่เป็นทางอะไร ต่างคนต่างขวางกันนี่ขวางอัดขวางธรรม ที่ว่าไง ขวางอัดขวางธรรมว่าการขวางตัวเองทำลายตัวเองมันอะไรมันผิดแปลกกันตรงไหน มันทำเล่นๆได้เมื่อไหร่การฆ่ากิเลสกิเลสไม่ใช่ของเล่น มันต้องจริงต้องจัง เตือนเสมออะไรๆแล้วก็เตือนเตือนเพื่อหลักใหญ่ ผมไม่ได้สนใจกับอะไรนะวัตถุในยาว่าแต่อยู่ในวัดป่าบ้านตาดนี่เลยวัตถุสมบัติอะไร ทั้งสามแดนโลกธาตุผมไม่เคยสนใจยิ่งกว่าหัวใจพระที่ผมอบรมสั่งสอนและรับเป็นภาระ ให้ความภาระ ทางด้านจิตใจเป็นสำคัญอันนี้ผมถือว่ามากถือมากทีเดียว เห็นเพราะคุณค่าอยู่ที่ใจ ผู้ที่ถูกเหยียบย่ำทำลายทรมานที่สุดไม่มีอะไรเทียบและในโลกนี้ก็คือหัวใจ สิ่งอื่นทำลายมันได้อะไรร่างกายเป็นเครื่องมือของ ของกายต่างหาก กระทบร่างกายก็เข้าไปสู่จิตใจ ใจ มันไม่มีความรอบคอบตัวเอง ก็รับเหมาหมดทั้งทั้งร่างเจ็บปวดแสบร้อนขนาดไหนใจทั้งเป็นผู้รับ ร้อยทั้งร้อยใจรับทั้งนั้น นอกจากใจที่ วิมุตติหลุดพ้นแล้วเท่านั้นจะรับทราบกันเพียงเท่านั้น ไม่สามารถที่จะซึมซาบอย่างใจพระอรหันต์ท่าน เพราะฉะนั้นจึงได้พูดว่าพระอรหันต์ท่านไม่มีทุกข์ไม่มีเวทนาไม่ว่าสุขเวทนาทุกขเวทนาอุเบกขาเวทนาเพราะทั้งสามนี้เป็นสมมุติ ได้ขาดสะบั้นออกจากใจแล้ว ระหว่างที่อยู่ ด้วยกันกับขันธ์ ซึ่งเป็นความรับผิดชอบของใจเป็นเพียงรับทราบกันด้วยสัญชาตญาณ เป็นความรับทราบก็ ไม่มีอะไรจะมาซึมซาบมีอะไรจะไปทับถมจิตใจของนั้นได้โดยหลักธรรมชาติของจิตเองเป็นเช่นนั้น ไม่ต้องบังคับบัญชา พอดีมั้ย มีหาที่อะไร ว่าไงอาจารย์เจี้ย ทำธรรมะเป็นไงฮะฮะ ร้อนกิเลสมันเผาหัวผ้ามันยิ่งเผ็ดร้อนกว่านี้นี่ ฮะ